เรามาติดตามชมเกมนะครับฟุตบอลเมืองไทยลีกครับหรือว่าทีสองครับเกมซึ่งตราดเปิดบ้านพบกับมหาสารคามนะ
เจ้าถิ่นต้องการคะแนนเพื่อหนีโซนตกชั้นให้ได้ไกลที่สุดนะครับ
เกมเริ่มต้นนะครับฟุตบอลเมืองไทยลีกครับตราด เอฟ ซี ครับเปิดบ้านพบกับมหาสารคามนะครับเจ้าถิ่นตราดบุกจากซ้ายไปขวาในครึ่งเวลาแรกครับชุดเสื้อสีน้ำเงินแดงครับ เปิดซ้ายเข้ามาโค้งงูเข้ากรอบครับต้องชกเลยครับจิรันพงศ์
บอลมันโค้งกำลังจะเสียบใต้คานอยู่แล้วแต่ว่าจิรันพงศ์ก็อยู่ตรงนั้นนะครับ
กิฟสันพริ้วจะหนีมาโดนเบียดโดนซ้ายไว้ก่อนครับ โหจิรพงศ์นี่ตามข้ามฟากมาเลย แล้วให้ต่อมาลูกนี้เปิดย้อยมาพักออกอาซัมเซาซัดลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับโอ้โหยิงเสียบเสาแรกไปเลยครับ
โอ้โหเนี่ยความเฉียบคมที่มันแตกต่างกันจริงๆครับ เคยเห็นกันบ่อยๆอยู่แล้วดูครับขึ้นโอ้โหวันชาติไม่ขึ้นด้วยครับ ทำท่าจะขึ้นแต่ไม่ขึ้นอย่างนี้นี่ก็เสร็จเลยครับ
สกอร์เดียวนี่ตราดยังลุ้นได้สบายครับสิริโชคป่าเรียนมาอัธพงศ์เข้าซ้ายข้างขนาดยิงเล่นทางครับ
โอ้โห
ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเลย
แรงครับแต่ว่าเลือกมุมแล้วมุมดิกเลยครับ จิรันพงศ์ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าหรือว่าโดนบังยังไงแต่ว่าโอ้โหยิงลูกนี้ต้องยอมเพราะว่า
ขยับเติมไหมเจจินฝากให้ สัมเสามงคือแล้วซัดทันทีโอ้ยังปัดได้ ตามมาคว้าอีกทีครับสุเมธี
ดูครับจ่ายตรงนี้เหมือนจะจะจับบอลแล้วเสียไปแล้วแต่ว่ายังโหม่งตั้งให้กับกิติพงศ์วอลเล่แบบไม่จับเลยครับ
แล้วผู้สินเป่าจบครึ่งเวลาแรกเลยครับตราดกับมหาสารคามครับ
รอดูว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องตัวผู้เล่นกันนาทีเท่าไหร่สำหรับทั้งสองทีมเอาตัดมาได้
ลิมจายุครับมันจะมุดเข้าเขตโทษเอาหลุดมาได้แต่ว่ามุมเหลือน้อยครับอัดเข้ามา ติดจีรันพงออกหลังไปครับ
โล่งๆเลยดูอีกทีครับตรงนี้ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรแล้ว ปิยชนกเนี่ยนะครับแล้วเดี๋ยวดูไปชนกับกันครับ ชนปั้งทีนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ <laughs> ลิมจายุกก็เลยมีโอกาสครองบอลแต่ว่าเนี่ยบูบอลแรกไม่ดีครับ
สำรองคู่เลยครับได้บอล กิติพงศ์ออกมาทางซ้ายครับ เจจินโยนเข้ามาตรงนี้ตกข้ามมาถึงหาดพลแต่งเข้าซ้ายแล้วก็ซัดข้ามคานครับ มีช่องให้ส่องได้แล้ว
โอ้นี่เป็นสัมผัสแรกเลยครับของณัฐพลทัพถนนนะครับ
เริ่มจะเร่งจังหวะบอลกันมากขึ้นนะครับริมริมหนีมาสวยครับ ไปต่อได้ริมจายุก ทะลุมาตรงนี้โอกาสของสลาวุธสลาวุธงานก็อัดเข้ามาถึงเทียโก้ซัดลูกนี้โอ้โหชนเสาเข้า
โอ้โห
สองหนึ่งเลยครับตราด แซงนำไปแล้ว
บอลของเตียโก้จับทีแรกจริงๆถือว่าไม่ได้จับดีสักเท่าไหร่แต่ว่าแก้ไขได้ดีมากๆด้วยกันตวัดยิงชนเสาเข้าไปเลยนะครับสองต่อหนึ่งครับตราดแซงนำแล้วดูอีกทีครับบอลเนี่ยจับทีแรกเนี่ยไม่ดีเลยครับแต่ว่าแก้ไขได้สุดยอดมากๆ จิรันพงษ์ได้แค่ มองเท่านั้นแหละครับโอ้โหยิงลูกนี้นี่ เวลาตอนนี้ครบแล้วนะครับดูว่าผู้ตัดสินจะให้โอกาสไหมไม่ให้แม้กระทั่งลูกทุ่มเลยครับเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับตราดพลิกแซงเอาชนะมหาสารคามไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ